ไปเล่นสมัครจากปากใต้นี่ไม่เล่นไงกวางจีนะ
ตึงมันเพื่อ อ่าปันเพื่อ
สมัครจากปากใต้งานเดือนสิบไปเล่นสามคืนซึ่งกตินี้เราวันก็คือยักษ์โลกูใจก็คือออกจากบ้านนอนก็เยี่ยม
อ่าอ่า
ออกจากบ้านคือก็อยากจะฟดซอยเกี่ยวกับชีวิต
อืมไอเรื่องปันนั้นเนี่ยนะเรื่องปันตีแบบว่าจะเป็ดบัวกันนะอ่าอ่า
ที่ผมบอกเกี่ยวว่าเราอยากเราอยากเราอยากใจสูงว่าเราไปตีหม้อนนนะ
อ่า เออรู้เลยอย่าเล่งเลยว่าตีโม ออกลำโพงเลยมัน
น้องเลยคือกติเราวันก็คือฝนเล่นดูราเซ็ต
อ่า อ่า
คือกติกระบอกทุนตัวนั้นทุนฟ้ารถกระบะกันหนึ่งคือกระฟ้ารถรถตัวก็ไปกันหนึ่ง
อ่า อืม ตึงมันเพื่อ
แต่เราวันนี้ต้น นี่เราอยู่กรุงเทพมันช่องสามคืนเร็วนี่เชื่อไม่ได้ฟดตัวเลยเลย
อ่าตอนนั้นไม่ได้เมียที่ใช่ไหม
ตอนนั้นไม่ได้เมียที่
อ่า
ที่กตินี้แล้วต้นน่ะไม่ไปไหนกระบอกเลยวันนี้ไปอีกเดียวเด็กกับแม่ไม้
ตึงทีนี้ อืมไอ้ไม่ในปลาดไม้เลย
เอาไป นายแฟนไม้ที่อยู่กับอาฟีกันนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า ไม่ไม่อ่า
ต้นมันน่ะเออเอาไปจะรถเกี่ยวกับมุดรู้กลับไปดีเลยไอ้ดีสักนิดเนี่ยจะไปเที่ยงเกี่ยวได้ในกรุงเทพมันกี่ยากันเนาะ
อืม เออมันเลยถึงติดอืม
เจอเราไฟพอไฟเซ็ต
ถึง
เจอเราวันแม่ลง
อ่า
รอเราเล่นครั้งไม่เป็นเลย
อ๋อ อ่าอ่า
ในชีวิตไม่เคยเล่นครั้งเลยลอยไม่มันเคยอยู่เชียงใหม่มาก่อนเร็ว
อ่า ไม่เคยยุ่งที่มาแล้วกันตอนอยู่กับป้าบ้านป้าอ่าไม่อ่ะ
นั่นเนี่ย
อืม
ที่กติการ การอยากตั้งอะไรว่าไม่แต่เดี๋ยวไม่กี่โมจีได้กับคือมึงง่ายเด็กไอ้กูจะคนกัน
อืมเดี๋ยวความที่เราบัตรีแม่เล่งกลาง
ไม่งั้นเล่นกลางคือการไม่ว่าได้ผมจะเจียงให้เดี๋ยวนั้นการจะเจียงผมยืมเบียร์จนสองพันก่อนใช่ป่ะไอ้บีดก็ว่า
อืม <laughs> ไปหาเด็กได้เลยต้องเอายืมเบียร์เรากันลาว
นั่น ซึ่งเราก็
อ่า
ไฟในกันอย่าไฟกี่ส่วนเขาจะส่งฟันชื่อว่ามันยืมกับมันนายแล้วมันนา
เออเออ
พอเช็ดมากูได้เด็กได้เลยมาเรียบร้อยเพราะมันนั่งอยู่ร้านข้าวต้ม
อืม
ผมนั่งร้านข้าวต้มทุกทีนี้ก็ตู้มาผมเขาว่าพี่แซม
ถึง อ่า
นี่ผมได้เด็กเร็วอีตัวนู้นมันอายุสามสิบหกปีเกี่ยวไว้ตัวนู้นมันยี่สิบหกปี
อืม อ๋อคือเด็กกันมีช่องคุณไอ้เรือก็คือระว่างสามสิบหกปีกับยี่สิบหกปี
ต้อง
อืม ตึงมันเปือต่อ
ที่กันมันวาย วายเยาวกว่าน้อยที่กับเรื่องไรเรา
ตึงตึง
เรื่องไรเราโยเด็กตามที่บอกเราก็ต้องเด็กที่บอกแล้ว
เออเป็นใกล้ใกล้ก็ต้องเหลือปานนั้นแหละเราวิ่งก็ต้องเอาตัวโอนไว้นู่นแหละ <laughs> เออ
นี่ไอ้ไม่ไอ้ไม่มาเรียนเนี่ยไอ้ไม่ว่าหนาวเลยที่จังหวะ
อ่า โอ้เออนี่นี่นี่เออมันมันเนี่ยไหนปลานไม้ฮะ เออเนี่ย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 เออ
เนี่ยที่ฝ่าพวกกี่โมงแบบเนี้ย ซึ่งกับ
เอาตึงบัตรปืนต่อเรื่องแซมมี่อืม
มันกระตุกมาบอกมันนะเอออีบอกกับซาบอกจะหน่อยเลยเรากระตรงอีบอกเนี่ยมัน
เออ กันต้องเอาปะนันเลยอ่า
อ๋อ อ๋ออีบอกปุ๊บจึงกับเรามันไม่ไปรับเด็กไม่ไปได้เลยไอ้ไม่เป็นคุณรับส่งเด็กไม้เรา
อืม
เราวันนอนปลา
อ่า
พอนอนปลาอยู่ที่ห้องปุ๊บจึงกับเราต้องบิ้วมันอยากการในจั่วเด็กมันมีมาแล้ววันนั้น
เออมันก็ต้องตะกิดเละเออ
ไว้ฟิตไว้เลย
อืมอืมอืม
ตุ้งฟอฟิตไว้เซ็ตจุกตีนีเราครับหนุ่มปลาคนนู้นตัวเดียว
อืมอืม
หนุ่มปลาคนนู้นตัวเดียวปุ๊บจุกตีนีเด็กมันกลับมาถึงมันหนวดได้เลย
อืมแต่ก็มาบริการทันทีนะมาตั้งจะรั่วจะรั่วปะนันเลยนะไฟจะรั่วอยู่อืม
ก็
อ่า
ก็หนวดเซ็ต จุกเราว่าน้องไม่ต้องนวดเอาเลยบอกเลยเอาจังหวะสามช่าไปเลย
ว่า <laughs> คือเรียกว่าไม่ต้องไหว้ครูแล้วก็คือต้อยขึ้นต้อยเลยขึ้นจอกเลยอ่า
จกเลย
อ่าอ่าอ่าเออ
จกเลยปุ๊บมันก็ตอดเสื้อตอดกางเกงทุกกระวนก็ จังหวะสามช่าเราเซ็ตเซ็ตพอดียกเล็ก
อ่า คือเรียกว่าทำภารกิจตรงกลางกันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็อ่าเสร็จยกเล็กปันปลือต่อ
ยก ยกเล็กก็คือเข้าห้องน้ำเพื่อจะไปทำธุระส่วนตัว
อ่าอ่าเสร็จเรื่องอะไรกับก้าวห้องน้ำอ่า
ห้องปุ๊บแต่ทีนี้ไอ้ว่างเข้าห้องน้ำมันกล้วยอย่างอย่างพิษอยู่เลยก่อน
อืม อืมอืม
ก็ทำเรื่อยเช็ดซับจุกไอ้นู่นมันกันหนังเล่นตัวซับหนังเล่นแบบนี้มัน กันเล่นกันนะตัวเดียวจ้าสิบอ่ารอบแรกเอาจากรอบกันพี่นะเดี๋ยวหนูลดให้ห้าร้อย
อ่า อ๋อปลานุก็มาเสนอโปรโมชั่นว่าตอนนี้นี่เสร็จภารกิจเป็นหนึ่งครั้งแล้วตอนนี้ถ้าปือมีครั้งก็จะลดราคาให้ว่า
นะ
เซลให้เซลให้เรียบร้อยอ่า
เราก็ตกลงว่าโอเคจู้ว่ามันเด็กมันอย่างอ้อน
เอออ่า
โอ้โหแกห้องน้ำปุ๊บอีนู่นเปิดไกว
ซึ่ง อ่า
กูอีเล่นก้าวเดี๋ยวห้องน้ำแล้วไม่ยางยกมาเลยเหรอลูก
ไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วลองเล่ใจยันเย็นกับจิมันน่าให้เบื่อปากเว้งมันกู แล้วบ้า
กันเลยปากเว้งเหรอกันเลยยีบอกกันกับปากเว้งเหรอ
ยีบอกปากเว้งเหมือนกู นอนไม่รับอยู่ที่วันจิตจิตออนเนอร์
ไรอ่ะที่นอนไม่รับ
กูคิดมานักว่ากูกระทำจำโลน้องเศร้าตัวเองเร็ว
อ่า <laughs> คือบอกปากเว้งคือโบ้เดียวกันเลยนะ
นี่มันว่าโรนี่ถ้าผมจริงไม่จริงว่าโรฟรี
เออจริงไหมเออไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมบางจากเหตุการณ์นี้ไม่ไม่ได้ได้เออได้ได้ก็ไม่เล่อยู่ อ๋อก็เลยทำไปทำมาพอเปิดไกวถึงกันแหละปวดแนวกันนะ
เนี่ย
อ่าเนื้อกูเลยนั่นหนองเจ้าวะ
ไว้กินข้าวไม่ได้สามสี่วันจัด
ว่าความที่มันตกใจนะ
ใจกูก็มาเอ๊ะกัน เรื่องโดราความเป็นยูโดรานี่ก็คือสนุกสนานมากที่ผมอยู่มาผมเที่ยววงการโดรากา อายุผมประมาณสิบเอ็ดปีสิบปีตอนนั้น
อืมตอนนั้นเทียวเทียวเหล็กนู่นนู่นนะ
เดี๋ยวเด็กงู
อ่า
ซึ่งกทีนี้ก็ผมเกี่ยวกับสามารถตัวนี้กันคิดว่าปีแหละเนี่ย
อ่า อ่าอ่า เออแต่ถึงถึงมัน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 แต่ตีเตียโนรามันก็ไล่ปีเนี่ยแล้วมันจุดเปลี่ยนตรงไหนที่ได้ก้าวไปอยู่กับไปอีกอะได้ก้าวไปอยู่กับไปใจซิวชัยอะ
ซึ่งก็ ที่จุดเปลี่ยนก็คือตัวนั้นนั้น อยู่กับโดราสร้อยเพชรอยู่กับที่ต้นแล้วตอนนั้น
อืม
ที่ต้นที่กตีนี้ตัวนั้นก็คือยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายบนเวที
อ่าอ่า
ที่กตีนี้ตลกตลกประจำเขา อ่าตลกคุณตองก็ไม่พลาดเลย
อ่า อ๋อคือวันนั้นคือตลกประจำไม่ได้ไป
ไม่ได้ไฟ
อ่า
จะก็ให้เราฟัง
ไปไหนกันนะเล่นไหนอะ
เล่นที่กรุงราอ่านซบเมโดราก้องเมอมจิต
อ๋องานซอบกล้องเมอมจิตอาเมนูกล้องกล้องกล้องเมโนราอมจิตอีกที่หนึงอ่า
เม อ่านซบเมเกนเมเก
อ่าอ่าอ่าโอเค
这个ทีนี้ก็คือประวัติไฟก็คือนุ่งกางเกงจะเรียกกันแต่งตัวไม่เป็นในการเล่นตรงๆกันเราเกี่ยวลงกลู่กันนั่น
อ่าอ่าอ่า
ออกไปเจ็ดเจก็คือไม่คิดไม่ควันไหวอีไฟเล่นล็อกกับเขานึกว่าเขาทำจูเซ็ตซักก็คือเซ็ตก็คือมาเลยซึ่งเรามันไม่รู้มาโกนวันเนี้ย อ้วนหน้าเอกเจยกับแมวคิดก็เป็นแม่ลูกบุญตั้มกันที่กจีนีพอจวงต้นออกรำพอดีเรากันไปตีกล่องตุงตอนนั้นตีกล่องตุงตีกล่องตุงอยู่
อืม คือไปโนราที่ต้นไปร่ำแต่ว่าคือเราไปหน้าตีกลองตุ้งไม่ได้ไปเล่นล็อกปะนั้นเนอะ
ไม่ได้เพราะมันอาจจะต้องไปตีกล่องตุงมันบอกปนันเลยเนี่ย
อืม
เออตีกล่องตุงกับตีกล่องตุงเราก็มาว่าเลย
อ่าอ่าอ่า
ว่าขอไปเช็ดต้นจวงก็รำเช็ดนั้นจุดนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อน
อ่า
จวงก็ว่าบอสนั่นแล้ว
คือมัน อ่าเกิดอะไรขึ้นนะ
หัวหน้ามันโผล่ขึ้นมาฟลาม
อืมคือไม่ได้นัดกันเลยใช่ไหมคือป้าขึ้นมาไม่นัดเลย
ไม่ได้นัด
อืม
ก็ว่าบอสโตกันสองคนโดกทิศกับอาจารย์
อ่าอ่า อ่า
เราก็ไม่ซื้อเร็วอาจารย์กับโลกทิศเขาเล่นกันเองคืนนี้
อืมอืม
เราวันกันอยู่ที่เชื่อในตรงจำเลย
เออไม่ต้องต่อยไม่ต้องเร่เหมือนไม่ต้องเตี๋ยวเซลอยู่ปะนันเหมือนทุกคืนอ่าอ่า
ก็พออีกาใจขึ้นมาฟึบเรากับบุญกูมุกแต่ย่ายบุญเลย
อ่า อ่า
ว่าเจ้าตีเจ้าต่างเจ้าฟ้าเจ้าเก้ากูโม่ใจใหญ่จิ้งจักที่กี่ลูกล้านหนักจื้อ
อ่า
แต่ตัวเดียวมันฟื้นยาที่ต้นมันเหยียดข้าพเจ้าไปเล่นกระบี่กระเจยนี่หญ้าเด็ดก้า
อืม จอยอ่ะ
ว่าเราจะเล่นของเราจะลกแบบดูรารุงกูจะลกเด็กเด็กกันจุกกันรำดับคุณพลเป็นปากตายก็เล่นตู้เล่นไม่ตู้
อืมคือแรงว่าเราเราก็คือเราโดยโดยเห็นความสามารถของป๋าเลยถึงทีนี้เราก็รู้ว่าเรากำลังตอนนั้นเราไม่ถึงขนาดนั้นที่ก็เลยไม่อ่านเสียงอ่าอ่า
คือกับดูบนดูมองยายบนมันเนี่ยเจ้ากูเลยอยากจะว่าได้ไปเล่นคดีกระเจยเนี่ยรับลูกล้านกัน
อ่า อ่า
โอกาสไม่ตันถึงสามวินาที
อ่าฟันเปลือ
ที่ตุนเยียกกูไปเล่นคดีกระเจย
<laughs> เล่ความจักจิตกลุ่มหม้อก็ตา
อัน อันพูดพูดเรียกกันไม่รับนะพูดเรียกไม่รับ
อ่าอ่า ตึงทีนี้พอไปขึ้นเล่นเล่นกันตึงหวัดมือมั้งก็ตอนเล่นกัน
รุ่นร่อง พอเล่นดีพอต้นเอียกปุ๊บอ้วดใจจะอยู่ตาทรายลงอยู่ตาตุ้มเลยวันรู้ไหม
อ่า อ่า
ลงอยู่ตาตุ้มจุกติแม่ที่จะฟื้นนึกในใจคิดในใจการในใจ
อ่าอ่า
ว่าตั้งกูโม่ตายใหญ่กูโม่โดรายังอยู่จริงจริงลูกหลานนับตื้อคืนนี้ตรงป่าลูกหลานในรถ
อ่าในในก็ไม่ช่วยแล้วได้ได้ไม่ช่วยเรื่องนู้นเลยช่วยเรื่องนี้กันนายขึ้นแล้วก็ต้องป้ายรถว่านั้นนะนะอืม
ตรงไอ้คนหัวตรงไอ้คนลกตรงไอ้คนหาตรงไอ้คนโอ้การแบบนั้นเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราตาคนไม่โอ้แล้วจะพบกับกูแล้วกูไล่ยิงแมงคิดอะไรแบบนั้นเนี่ย
แต่แต่เกณฑ์เนาะนะ อ่า ตึงบัดเปลือ
ก็ทีนี้จะว่ามัน ส้มที่เราได้ดังใจ
ปันเปลือ
ตั้งใจก็ใจฟูเลยเราตบคนโอ้ตุ้มตั้งใจก็ใจฟูเลยตบคนโอ้ตุ้ม
อืม อืม
ก็ฝนลกว่าหน้าแกเรียกว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้กูเอานะกูเอา
อ๋อ
ปาก ปากขึ้นกว่าเจื้อเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราพอรู้ว่าไหนว่าเล่นกว่านั้นเราก็ดีใจยน
อ่าอ่าอ่าเออ
แต่ที่
ได้โอกาสแล้ว
ขาดกูโม่ แต่ที่ก็ขาดกูโม่ใจใหญ่ละ
อืม อ่า
ว่าดีแกจีแกใจเล่งไว้ลูกล้านอยู่วงบางทีวิใจจู้กับบัตรซื้อการอายุตุ้มกันหน้าการอายุเร็วลูกล้านเกว่ามู่จักเฟนะวัว
อ่า อ่า อืมโอ้นี่พอเราได้โอกาสมาเลยไม่อยากให้โอกาสนี้หลุดมือแล้วก็เลยบนหัวหมู่แปดหัวแต่ว่าเราได้ขึ้นอยู่วงจริง อืม
นั่นเนี่ย คือกระจิน
อืม
โฟวันวันนั้นวงมันเฟิร์นวันที่สิบสิบสิบเก้าธันวา
อืม
คือกระจินนี่ในในวัวกายเด็กตักมาไปซ้อมวงวันที่สิบหกธันวาไปซ้อมสามวันสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อืม
สามวัน
อืมอืม
ก็คือได้ไปอยู่ได้ไปอยู่กับเขาตอนนั้นอยู่ไส้ลาชุดตอนนั้นสวัสดีใจเล่น
อ่า อืมนั่นคือไส้เล็กเลยตีขึ้น
ได้เหมือนเลย
อืมอืมอืม
สวัสดีใจเล่นซึ่งกตินี่ไปอยู่กาใช่เลยก็คือเราไม่ได้รู้ที่ว่าการใจใจกับตัวเราได้จะได้
อ่าอ่าอ่า
จะว่าเราวันบนตัวโม่ว่าที่บ้านเลว
อืมก็คือว่าหมู่แปดวันพอได้ตามตามความปรารถนาแล้วเราก็ต้องเกเลยอืม
โอเค จะว่าไม่นักกรรมจะว่ากูโม่เราซักซิดนะ
อ่า ปันเปลือ
บนเฟนหัวที่วิเจจูทำการแสดงได้เตรียมเฟสขึ้น
อ่า เอา น้อยนะ แต่ปกติใจหนึ่งก็เดินใจประมาณอ่าตรงร้อยยี่สิบคิวร้อยสี่สิบคิว อ่า
ไอ้นู่นก็คือเขาเกิดไอ้เหตุการณ์อะไรก็คือตัวนั้นเราก็ไม่รู้
อ่า
ที่ก็ทีมาตุ้งกะจีนี่เกกระตุ้งพอแล้วมาตุ้งกระตุ้งตัวนั้นได้กาตัวคือห้าร้อย
อ่าอ่า
ที่กะจีนี่ไม่ก็ได้อยู่ไกลใจเร็ว มันก็ต้องเกแล้ว
อ่า มัน
ที่กะจีนี่ก็
ถึงสรุปว่าคิวได้แปดคิวเหรอใช่นั้น
เด็กคิว
แปดคิว
ที่กะ ที่กะจีนี่แล้วก็ มาถึงกระตุ้งว่าได้อยู่ไกลใจเร็วกันเราต้องเกว่ามวยเขา
อ่านี่คือเราบนเรื่องนู้นเรื่องตามใจคิวเราไม่ได้เรื่องบนเรื่องคิวอ่า เราบนเรื่องไอ้ได้อยู่อ่า
นั่นไง ที่กะจีนี่ได้กาตัวอร่อย
อ่ากาตัวอร่อย
อ้วม้วน อ้วนหนึ่งร้อย
อ่า <laughs> วัวหมูตอนนั้นราคาวัวละแปดร้อย
อ้วนละเป็นร้อย
ตึงบนว่ากี่วัว
บนน่ะเป็นอ้วน
ตึงเราดนตรีได้เล่นกี่คิว
เป็ดคิว
แม่เอ้ยตามบุญนะ
ว่าตายเนี่ย ว่าการคนทราบเนี่ยกู
<laughs> บนบนรับทักนิดจริงอะนะบนแปดวัวได้แปดคิววันแต่บนเอียได้สักร้อยยี่สิบคิวก็ต้องบนร้อยยี่สิบวัวนู่นกันนั้นนะ ใช่นะเอ็นดูในชีวิตแซมมี่แต่ว่านั่นตอนอยู่ดีกับไปก็ใช่ก็คือจะเห็นการเจริญเติบโตแซมมี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเชื่อว่าในระหว่างนั้นก่อนที่ว่าอีมาอยู่เอกชัย เรื่องอย่างเรื่องไรมั่งที่ว่าปิดอยู่ในหัวใจแล้วก็ประสบการณ์ไรที่ว่าอยู่กับซี่ต้นแล้วตึงนุกนุกร่อยๆออกมาเล่ากันในวันนี้ ลองเล่าเลยดิ
อ๋อ อยู่กับที่ต้นตัวนั้นนั่นก็คือไปรับโนราลงครูตัวนั้นก็คือต้นเขาไม่ใช่รับโนราลงสีอย่างเดียวก็รับลงครูกัน
อ่าในสายพิธีกรรมแรงว่าต้นโนราที่ต้นเองก็เป็นโนราที่ว่าแรงว่าลูกโม่นะก็คือหมายถึงว่าลูกอ่าเลือดเนื้อเจือก็ให้กองศิลปินเลยก็คือล้นมาตายกูนเลยก็คือพอซอยเป็ดตึงแรงว่าโนตั้งพิธีกรรมที่ต้นก็คือตามรอยพออยู่แล้วอ่า
นะ
เรื่องพิธีกรรมโรงครู อ่า
เพราะมันเจ็ดคนคนที่ยำคนที่มาเล่นล็อกเจ็ดคนนะครับโนราครับโนราอ้วนคนเจ็ดคนนะครับโนราอยู่กัน
อืมอ๋อคนที่มาเล่นโลกนี่เป็นโนรามาก่อนกัน
เล่นโนรามาโคนรำมาโคนรำได้ไหมปกติเราจอบอย่างตลก
อืม อืม อ่า
ที่กตีนี่เฟนเล่นวันนั้นนั้นรู้สึกว่าเจ้าเจ้าซาเดาข้อมูลที่ต้น
อ่า
ไปรู้ซาเดาว่าอะไรเดียวที่ก้าวตั้งก็ห้อยโก้งกันถึงนั้นเรียกไม่โต้กัน
อ่า ตึงบัดเกิด
ที่กตีนี้ เราวันก็คือเรื่องวิชาคมกาตุงกาต้านผมไม่รู้เลย
อืม อืม
การเรียนดูรานี่ลองเล่ร่ำเด็กจีที่เม็ดจะไฟเกเกลืองจริงกี่ห้าวันยินกี่ไหมวัน
อ่าใช่ถ้าว่าเป็นโรงครูโรงครูก็คือกลางวันรำตั้งแต่ตีสิบเอ็ดแล้วก็ไปแก้ชุดแก้เครื่องนี่คือชุดนะบางคนไม่เข้าใจโมติไม่เป็นโนราคือแก้ชุดแก้เครื่องลูกปัดลูกไรออกการเราเราวันเย็นอืม
ทีนี้เราวันกันแกงเครื่องแล้วแต่แกงเครื่องยกหลายบดมาซ้ำมาซ้ำก็คือหน้าพอ
ตึง อ่า อ่าหมายถึงว่าออกออกหน้าจากเลยแล้วว่าปะนั้นแหละอ่า
ซึ่งกตินี้เราก็คือกลัวว่าอีเจ็บขี้เจ็บเยียวมันพอแกงเครื่องโนราเร็ว
อ่า อ่าเรื่องตำเผือ
ซึ่งกตินี้ก็ไม่กี่จำซื้อก็ชั่วที่คนมันเป็นหัวหน้ากนาเรื่องวิชากาตามันต้องรู้มั่งเนี่ย
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายจะคิดว่าด้วยปกติเลยไม่ว่านั่งลุงโนราหรือศิลปินนั่นก่อนจะขึ้นเวทีหรือว่าก่อนจะได้เขายังมีเนี่ยก็เรียกว่ากาตุงอ่าเรียกว่ากาต้าหรือมนต์ตำราที่เขาเรียนพวกก็เรียกว่าผู้ขี้ผู้เยียวอย่าให้มันเจ็บขี้เจ็บเยียวในระหว่างการแสดงอืม
นั่น
อ่าอ่าซึ่งทีนี้ไอ้ที่ต้นช่วยพื้น
พอจึงแกงเครื่องเสร็จกับกาแฟที่ต้นหัวต้น
อ่า
ตู้พวกขี้พวกเหี่ยวไอ้กูสักเดียวนี่กูไม่จะจำเป็นนี่
อืม คือไอ้ที่ต้นช่วยอ่า
ต้นพอจึง เออพอจุ้งกะจีนี่เขาจ่ายเราไปว่าฟ้าข้ามาปากบาดบา
อ๋อปากามาอ่า
โอ้จุกกะจีนี่เขาจับเกี่ยวเกี่ยวฟุ้งเรานี่
อ่า
จับเกี่ยวฟุ้งเรามือนึงจับฟุ้งเราจะมือนึงจับฟุ้งเขา
อ่า อืม อ่าอ่า
เขาก็ว่ากาต้าเราก็ไม่รู้กาต้าไรของเขา
อ่า ซึ่งมันเปลือ
ว่าเช็ด หลังเขาเช็ดเร็วมันก็บอกว่าเช็ดเร็ว
อืม อ่า
ปวดเร็วทุกกะจีนี่ออกไปร่ำออกไปรายมดออกไปทำไรกันแล้วแต่
อ่า มันเปลือ
ว่าไม่ได้เกี่ยวโบงวะเนอะ
อืมอาจจะรู้ว่าตำบทตั้งแต่ว่าร่ำมาถึงตำบทร่ำนู่นร่ำนี่ปอกก็โป๊กขี้โป๊กเหี่ยวไอ้เจ็ดจะรู้ว่าคือไม่ขี้ไม่เหี่ยวทั้งวันเลยในการแสดง
กูเล่นขี้จ้าบนมึงรู้ไหมวัน
<laughs> แล้วเริ่มโป๊กออกปลูเดี๋ยวกี้ต่างๆมน
แต่ไม่แก่มันพวกตัวกูมันพวกตัวมันเราจะลงโม่เจ็ดวันยังไม่ขี้จี้วัน โอ้ย
<laughs> โอ้ต้องลงไปโป๊กกันเดี๋ยวอีกแล้วนู้นอืม อ้าย
ก็มันยังเวลาเลยไป
เวลาที่ต้น
ไปเล่นอยู่เจ้าเจ้า
อืม
เวคลี่
อ่า
นี่คือกตินี่เขาไว้ดูราที่ต้นนั้น เขียวกูโม่
อ่า อืมอืม
ก็มีกูโม่มันลงลงมือเขียวกูโม่ทางเกเร เกเซ่มันยิน
อ่า
คือกติกาวมันก็ยังไม่เซ็ตตี
อืมกี่ชั่วโมงว่าเจอกลุ่มหม้อ
เรากูโม่กูโม่ก็เป็นรอยเอา
โอ้คือไม่ถึงว่าหน้าดาที่ก็จดหมายไรกลุ่มหม้อไรเจอกลุ่มหม้อนี่คือเป็นไม่รู้กี่หน้าดาแล้วก็เป็นรอย
เป็นรอย คือกตินี่โต้ก็คือฟอร์ดจะได้สัก
อืม
ที่คิดว้าวอาที่บงอะไรถึงนั้นพวกก็ไม่รู้พอมาไม้เสี่ยงขึ้นมา
อ่า อืมกับพอจ่ายเวลากันนั้นนั่นก็ได้เลยผู้ตึงแต่เชื่อไม่อยู่ทันนะแต่เสียงมันเม็ดได้แล้ว
นั่น
อ่า
คือกตินี่บอกก็มาเสี่ยงปุ๊บ
ตึงมันเปลือ
ก็วันนี้ใช่มึงคิดเราวันแกเดียวช่วยเชียร์กูที่จังหวะ
อ่า อ๋อ อ่า
ที่ใจเราเรื่องตัวโม่เรามากกลัวไหมเราที่ว่าเราเจียได้มันก็เจ็บไหม
คือแดง อ่า อ่า
กูโม่ก้องจ่ายยายจากเม็ดรอยข้ามที่บอกองค์
อืมจะเรารับหน้าหน้าตีรับช่วงต่อจากที่ต้นเชื่อต่ออืม
เจียโตรอยข้ามที่บอกองค์ที่เจียโตจากที่ต้นนั้นนะ
อ่า
ซึ่งกตีนี้ พอกูเจือแล้วไม่ใจลงรอยข้ามที่บอกองค์อะนน
ลงกี่องค์อ่ะ
ลงรอยเจ็ดสิบสี่
<laughs> เนี่ยแล้วมันมาแต่น้อยเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะ
แต่จำพวกฟรีกูอยากมาแม่นี่
<laughs> เชื่อปลื้อติดติดพี่มาตั้งโรงเนี่ย
วันนี้ที่ลงนี่คือตายโอ้งก็ให้เชิญก้าวรุ่งก้าวรุ่งมโนรา
เพื่อนก็เชื่อเลยหยิกพี่แต่โอ่งออกนอกโรงอันนี้เชื่อไอ้ก้าวโรงนู้นก็แล้ว <laughs> ที่แบบเลยต่อเออ
เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยวันนั้นกี่พวกกี้พวกเหี่ยวว่าจังหวะเนี่ยกูตองกาตาฟิตจังวะ
<laughs> พอเรียนที่ต้นว่าเออวันนั้นกูตรงกับตาพิษใช่ไหมอ๋อ
จำจำไปมั่งมุกมันที่กูเล่นนั่นจำไปมั่งไม่แจก
ได้พวก ปะ
ว่ามุกได้ไปรู้ว่า
จำไว้มั่งฝ่ายเล่นมั่งเออ ไงลูกที่ต้องร้อนนะอืม
กูทำกันมา กูไม่แจกกิจสักรถก็กูมีสลิปเพนมีสลิปนี่กูแค่สลิปไปเพนนี่
อ๋อ ไอเราก็นึกว่ารถร้อนกล่าวคว้างอยู่เลย
ต้อง
โอ้ทำการบ้านมาเรียมด้วยนะ
เออ
เออเอาต่อต่อมาเออในในในสคริปต์ว่าปลื้อมาปลื้อมาต่อมามามาอืม